นี่นะครับ เครื่องซักผ้านะครับ เวลาหนูกัดนะครับ หนูกัดสายเนี่ย บ่ทำงานนะครับ เรามาทำการซ่อมนะครับ เวลาเวลาซ่อมผมก็จะ ปอก สายไฟออกมาแล้วก็บัดจี้นำนะครับ เอาตัวบัดจี้ดีๆนะครับ บัดจี้ด้วยหัวแรงนะครับ นะครับ ใส่หัวแรงนะครับ บัดจี้แล้วก็ ใส่ท่อหดดีๆนะครับ บ่แม่นว่าแต่เอาพันๆแล้วก็พะเทพันนะครับ เราต้องบัดจี้แบบนี้นะครับ ถ้าบ่บัดจี้ ใส่ได้บ่ ใส่ได้นะครับ แต่ว่า แต่ว่านะครับ แต่ว่าขี้เกลือมันจะขึ้นนะครับ สายไฟมันจะเป็นขี้เกลือนะครับ ผมจะใส่ท่อหดตัวนี้นะครับนี่ บัดจี้แล้วใส่ท่อหด นะครับ มันจะเป็นท่อหดนะครับ ถือความร้อนมันจะหด หดเข้าแบบนี้นะครับ ใส่สองชั้นเลยนะครับ ถ้าเราบ่ ถ้าเราบ่บัดจี้นะครับ มันจะ สายไฟมันจะขึ้นขี้เกลือนะครับ จะเป็นขี้เกลือนะครับ การวิ่งของอ่า ไฟหรือหยังมันก็จะบ่เสถียรนะครับ นี่นะครับ ต้องบัดจี้แบบนี้นะครับ บัดจี้แล้วก็ใส่ท่อท่อหดนะครับ ท่อหุ้มท่อหดนะครับ ต้องเฮ็ดให้ลูกค้าดีๆนะครับ ขูด ปอกสายออกปอกสายออกแล้วก็ขูดนะครับ ขูดให้มันสะอาดนะครับ มันบัดจี้ง่ายนะครับ ตรงนี้ก็สวม สวมปลอกสายไว้นะครับ สวมมาจากสองอันเลย เพราะเขาจะใส่สองชั้นนะครับ แบบนี้ดีแน่นอนนะครับ เครื่องซักผ้าเครื่องนี้หนูกัดนะครับหนูกัดสาย หนูกัดสายเละเบิดนี่เห็นเนาะ สายขาดเบิด ขาดสายพอขาดแล้วมันโดนกันมันก็ช็อตกันนะครับ เราก็จะทำการ เปลี่ยนไอ้บ่แม่นเปลี่ยนอันบัดจี้ให้ลูกค้านะครับ ต่อสายใหม่เปลี่ยนละ เปลี่ยนสายใหม่นะครับ พันเข้าไปแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ แต่ว่าเราต้องมีหัวแรงนะครับ มีหัวแรงแบบนี้ครับ นี่ตะกั่วนะครับ หัวแรงตัวนี้จะเป็นหัวแรงแช่นะครับ เวลาเราต้องการความอ่อนแห้งๆเราก็กดกดตัวนี้นะครับ กดตัวนี้ เสียบแช่ไว้ได้เบิดมือนะครับ มันจะเบิ่งแล้วมันจะเรียบร้อยนะครับ เป็นระเบียบ แล้วก็จะดีนำนะครับ ดีตรงที่ว่าเราได้ต่อ ได้บัดกี้นะครับ สายไฟมันก็จะบ่หลวมมันก็จะบ่เป็นขี้เกลือนะครับ นี่แหละครับ นี่ บัดกี้แบบนี้นะครับรับรอง ดีแน่นอนนะครับ ผมเอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แหละครับ